ฮัลโหลโอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันครั้งกับผมคนเดิมนะครับ ในรายการ mask gamer นะครับ โอเค วันนี้มาอยู่กับเกม Minecraft นะฮะ โอเคเลย มาอยู่กับเซิร์ฟอ่า Hunger Game นะครับ เป็นสิ่งที่หลายคนขอมาเหมือนกัน โอเค มาฮะ ว่าแต่มันมันอะไรเนี่ย <laughs> มันเล่นยังไง เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆฮะ รู้สึกว่าอันนี้เซิร์ฟนี้น้องให้มานะ ก็คือ รู้สึกว่ามันจะเป็นเซิร์ฟเดียวกับที่ผมเคยเล่นเมื่อคลิปก่อนนู้นอ้าวบินมานี่เลย The fuck เกิดอะไรขึ้น โอเคฮะ ปล่อยไป <laughs> แล้วมันเล่นยังไง มัน มันเล่นที่ไหน อ่าอ่าอ่าเอาค้าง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 กระตุกกระตุก โอเคฮะ รู้สึกว่าจะเป็นเซิร์ฟเดียวกับที่ผมเคยเล่นมาก่อนนู่นนะครับ ก็ วิธีเล่นนี่ก็ลืมไปหมดแล้ว <laughs> อันนี้ก็จอยอันไหนดี ที่นี่แล้วกันคนเยอะดีปรับ เฮ้ย ยังไงครับ อย่าเอาด้านนี้ <laughs> ด้านนี้เหรอ โอเค มาครับ เขาดาว เขาดาวหนึ่งนาทีใช่ไหมเอ่ย คนยังไม่ครบเลย ช่างมันนะครับ โอเค ก็ไม่ได้เล่นมานานนะครับ Hunger Game ถ้าเกิดกากเกิกอะไรยังไงก็ขออภัยนะฮะ มา โอ้ย นี่ก็ อุ้ยสามสิบวิ โอเคฮะ ก็นี่ก็ถ่ายต่อจากคลิปเอเทเรียนะฮะ <laughs> แต่คงจะดองไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าอ่า เดือนนี้ผมไม่อยู่นะครับ โอเค ก็เอามาครับ ค่อยๆ ให้ทุกคนแบบยังไงล่ะ going to win โอ้โห ใครวะ โอเคฮะ ก็เอามาแบบค่อยๆ ให้ทุกคนดูกันนะครับ คือค่อยๆลง เพราะว่าจะหายไปเดือนนึงเลยมันก็ยังไงอยู่เนาะ <laughs> คือไม่อยากหายไปแล้วนะฮะ โอเค มา ของในกล่องมันจะรีป่ะ วิห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วิ่ง จะเอา จะเอาไอ้เหี้ยโดดข้ามกล่องทุเรศที่สุดเลย อือหือ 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 หมดแล้วมั้ง วิ่ง วิ่ง สิ่ง มีสิ่งที่ชิบหายแล้วครับ ชิบหาย ชิบหายคืออะไร ชิบหายคืออะไร ชิบหายคือแมปไม่โหลดง่าย เย่ ผมไม่มีประสบการณ์นะครับ ชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่า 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำกู อย่าทำกู please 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 ทำไมมึงห้าวหาจังวะ เฮ้ย ดาบเถิบมึงก็ไม่มี มึงห้าวหาจังเลย มึงคือห้าวหาจัง มึงคือห้าวหาจัง มึงคือ โอ้ย เฮ้ย ทำไมมัน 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 เฮ้ย ทำไมมันแบบเกร่งกล้า อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  please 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 โอ้โห จะตายแล้ว อะไรวะ เริ่ม เพิ่งเริ่มเอง กูเพิ่ง กูเพิ่งเริ่ม กูเพิ่งเริ่มเกมมา อ้า เริ่มมาแค่นี้กูตายแล้วเหรอ ไม่ได้ครับ มันต้องมีการแก้มือ มันจะแบบไม่จบสิ้นลงแต่เพียงเท่านี้แน่นอนฮะ ว่าแต่แมปไม่โหลดไปทางไหนเนี่ย ต่อคิวเลย ตรงไหนดี ตรงไหนดี อันนี้แล้วกัน อ้าว เริ่มไปแล้ว เริ่มไปแล้ว เริ่มแปดคนด้วยนะ เนี่ย นี่โอเคครับ ยังไม่เริ่ม สามสิบวิด้วย เอาแล้วไง มีวิธีปิดแชทไหมฮะ <laughs> ถ้าใครถ้าถ้าใครรู้นี่บอกใต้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 คลิปด้วยนะฮะ วิธีปิดแชทเนี่ย มีหลุมด้วย อะไรคือหลุม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องเล็งกล่องกันครับ เราจะเอากล่องไหนดี กล่องนี้แล้วกัน โอเคฮะ สองกล่องนี้นะฮะ เป้าหมาย ภาษาอะไรอะ พิมพ์ภาษาอะไรกันเนี่ย เดี๋ยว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 หนึ่ง ไปเลย คือจะเอาอ่ะ จะเอา โอ้ยไม่ทันเลยชิบหายแล้ว แค่นี้ก็ดีวะ คือแค่นี้ก็ยังดีอ่ะ เออ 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 ลงมาข้างล่างแล้ว แล้ว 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 ยังไง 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 ชุดใส่ยังไงวะไอ้เหี้ยไม่เล่นไหมครับน่าลืม โอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวกอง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  กอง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 อุ้ยของเขิงของเขิงเอาหมดเอาหมดเอาหมดเดี๋ยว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  ดาบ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยจ้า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 โอเคฮะโอเคฮะอือหือไฟเหรอไฟเหรอไฟเหรอชิบหายแล้วเราเสียปี มันตีแรงก็จังเลย รอบสองแล้วนะไปต่ออันเนี้ยได้วะ อยู่ไหน อะไรอะ กล่องข้างบนนู้นเลยเหรอ ไม่ใช่มั้งอยู่ข้างล่างหรือเปล่าอยู่ข้างล่างครับโอเค หรือว่าเราจะวิ่งตั้งแต่เริ่มนะครับเราจะไม่สู้กับใคร กูเตรียมวิ่งแล้วกัน มา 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 อืม ไปไหนดีเนี่ย แมปก็ไม่โหลดชิบหายแล้วไง ห้าสี่สามสองหนึ่งไม่เอาแม่งแล้วของก็วิ่งแม่งแล้วเอ้ย ไม่เอาไม่เอาแม่งแล้วของอะกูไม่อยู่แล้ว อืมแล้วแมปไม่โหลดคืออะไรเดี๋ยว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 อือหือ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วแมปไม่โหลดครับ คือเหี้ยอะไร มันไม่ใช่เรื่องตลกเลยมันไม่ใช่เรื่องตลกเลย มันไม่ใช่เรื่องตลกเลย มันไม่ใช่เรื่องตลกเลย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  แมปไม่โหลดแล้วกูเดินไปไม่ได้คืออะไรบอกกูที เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหชิบหายชิบหายทางไหนดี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 ทางตันทางตันใช่ทางตันทางตันชิบหายละ ทางไหนทางไหนดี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 โหเรามองเห็นกล่องด้วยสายตาทิพย์ อือหือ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  อย่านะอย่านะอย่านะพีซใส่ใส่ ใส่ โอเคฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาบดาบดาบโอเคขวานด้วยโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนู้นมีคนครับทางนู้นมีคนอย่าเพิ่ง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 ยังไม่อยากพร้อมบอกใครอย่าเพิ่งเราเป็นน้องใหม่อย่านะอย่าจัดเต็ม อย่าโปรดเมตตา I am new player ครับ อย่า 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 ยังไงดี เกลียดแบบไม่โหลด เดี๋ยว ไปไหนดี ไปไหนดี นี่นี่นู่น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 ไหนไหนนี่นี่นู่นนู่นพูดภาษาอะไรวะเนี่ยกอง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 มี player มี player มา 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 มี player มาไอ้เหี้ยพูดไปเสือราวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี player มา มี player มา มี player มา มี player มาหืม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 มี player มา มี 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 player มาอุ้ยจะตาย จะตาย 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 อือหืออืมอืมอืมอย่า อย่า อย่า อย่าที่ อย่าฆ่ากูเลย อย่าฆ่ากูเลย ยังตามมาอยู่ปะเนี่ย ตาเอ๋ อุ้ยเยอะเลย เยอะเลย อือหือนัวเนีย เยอะเลย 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 เยอะเลยครับ เยอะเลย เยอะเลย ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วครับ พูดเลยจุดนี้ มี มีคนตามมาไหม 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 อย่า กูเข้าทางตัน อย่า พีซ พีซ ใน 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 ในกล่อง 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 เหี้ย อะไรมันโคตรเล้าหรือขนาดนี้ โอ้โห โอ้โห เก็บ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยว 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 ย่อง ย่องก่อน เดี๋ยว กินข้าว กินข้าว วางเค้ก กิน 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 เอากินแล้วเลือดเพิ่มเลยเหรอ อ้าว ไม่รู้นะเนี่ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่เล่นไหมครับ มานานลืมหมดแล้วครับ ลานกว้างไม่น่าไว้วางใจ มี player อยู่ข้างหน้าครับ มี player อยู่ข้างหน้า แต่เราจะรีบ loot ของครับ เรารีบ loot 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 พอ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 ไอ้เหี้ยมันสไลด์ มันสไลด์ดินมาเลย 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 มันอยู่ไหนวะหืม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 ยังไง ไอ้เหี้ย เน็ต เน็ตใครไม่ดี เน็ตกูหรือเน็ตมึง มึงมันสไลด์ดินมา สไลด์มา มันสไลด์ดินมา มันสไลด์ดินมาเลย มันสไลด์ดินมาเลย มันสไลด์ดิน อ้าว เฮ้ย มันตาย ของ drop มหาศาล เอามาให้กูเดี๋ยวนี้ เอามา มา เข้าตัว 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 เน็ตกูช้าเหรอครับ ทำไมเก็บของไม่ได้ พอ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ ไปไปไปวิ่ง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 อือหืออือหือโชคดีครับ เจอ player เน็ต lag ไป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 วิ่ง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 โอ้โห ยังไงดี ยังไงดี หาที่ปลอดภัยเคลียร์ของไม่ได้เลยว่ะ อือหือ กูอยู่ตรงนี้ ขอย่องแป๊บนะครับ ดูของ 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 ยังไงดี ยังไงดี นี่รองเท้า เสื้อเกราะ เอากางเกงไป โอเคครับ ส่วนอาวุธ อาวุธ อาวุธ ดาบทองไป ดาบทองกับดาบ อันนี้ อันไหนดีกว่ากันเนาะ ดาบทองแล้วกัน เอาไปไป โอเคครับ เลิกย่อง อืม วิ่ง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  ต่อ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  อือหือ โอเคฮะ เรา เราพอจะแก้ตัวจากสองตาที่ fail มาได้แล้ว <laughs> โอเค มี player อยู่แถวนี้ไหมครับ ผมสามารถหา อี พี มาจากไหนอะ แล้ว enchant ไม่ได้เหรอ ชิบหายละ อุ้ย player อยู่นู่น เดี๋ยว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 ไม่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  player รักสงบครับเป็น player รักสงบครับไม่พร้อมสู้ใครครับ เดี๋ยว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 กูรักสงบอย่านะ อย่านะ อย่าอืมกล่อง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 เค้กเค้กเค้กไอ้เหี้ยอะไรเต็มเหรอเต็มเต็มยังไงดีขวานเก็บไปเค้กมารองเท้าเก็บเนื้อ เนื้อ รองเท้าเก็บดาบ ดาบ อ่ะ โอเคครับ อยู่ไหน วิ่งละจ้า วิ่งละจ้า เซิร์ฟนี้มีเทพทูไหมมีแบบเทพทูของตีแรงตีเดี๋ยวแบบหน้าสั่นหน้าสะบัดตายห่าอะไรอย่างงี้มีไหม <laughs> เดี๋ยว รู้สึกผมเกาะแต่ขอบ map ขอชิบหายละ นี่ไงกล่องเกิงเยอะไปหมดเลย อะไรดีเนี่ยขนมปัง ขนมปังพอแล้ว นี่ไงของที่ผมตีแม่งตายแล้วมัน drop ไป กองอะไรดีแอปเปิลเนื้อ โอเคฮะ ไม่พบ player นะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ ผมไม่อยากสู้ใคร <laughs> ไม่อยากสู้ใครมาเล่น Hunger Game ทำไมวะ เป็น new player ฮะ รักสงบครับ ไม่พร้อมอาละวาดกับใคร อะไรดี เนื้อ เนื้อ เนื้อไม่พอเหรอ เนื้อไม่พอ เอา เอาเนื้อหมูดิบเหรอ เก็บ เอา เอา นี่ออก หมวกออกไปขนมปังมา โอเคฮะ โอเคครับ ยังไม่เจอ player คนไหนนะฮะ ยังไม่เจอ player คนไหนนะครับ เฮ้ย โอ้โอ้หลอนหลอนหลอนนั่นไม่ใช่ player นั่นใช่ player นี่หว่า เอาจังใสละครับ ไฟบอ ยังไงฮะ เรา เราจะสู้ดีไหมฮะ เราจะสู้ดีไหมฮะ จุดนี้ต้องบวกแล้วครับ เปิดหีบอยู่ครับ เปิดหีบอยู่ มันเปิดหีบอยู่ครับ มันเปิดหีบอยู่ มันเปิดหีบอยู่ เรา เราได้เปรียบครับจุดนี้ เราได้เปรียบครับจุดนี้ เราไม่ต้องเปิดหีบเพราะเราอย่าไปเลยเราอย่าไปเปิดหีบสิไอสัตว์เอ้ย <laughs> ไปไหน ไปไหน มันวิ่งหนีครับ มันวิ่งหนี มันวิ่งหนี แต่อาหารเราหมด ชิบหาย ปล่อยหนีไปก็ได้ <laughs> ไป หนีไปก็ได้ อาหารเราหมดว่ะ ลืมดูอาหาร นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย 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 อะไร อ้าว กูโดนอะไร กูโดนอะไร อะไรวะ อะไรอ่ะ บอกกูที กูโดนอะไรตาย โอเค อันนี้ อะ เอาของตรงไหนอ่ะ เอาของยังไงครับ บอกที ตาเอ๋ เอาของยังไง โอ้ย จะอีจะสตาร์ทแล้ว สูตรเดิมครับ ไม่เอา ไม่สู้ครับ ไม่สู้ แชท แชทบัง มองไม่รู้เรื่อง มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยครับ ไอ้เหี้ย map ไม่โหลดเอ้ย แล้ว player เขาเริ่มกันแล้วว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกาะมุมไปเรื่อยนะฮะ คือ คือเอาแชทออกไปยังไงเนี่ย มองไม่เห็น นี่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 มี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 ทางขึ้น มีทางขึ้นครับ มีกล่องด้วย มีกล่อง เยสเด้มา มา มา นี่แหละครับ เราต้องได้ของจากกล่องนี้ โอ้โห บอกวิธีปิดแชทผมทีเถอะ ขึ้นยังไงอ่ะ ชิบหายละ อ้าว ขึ้นไม่เป็นเหี้ยแล้วไง เดี๋ยววายอ้อมก่อน <laughs> วายอ้อมก่อนขึ้นไม่เป็น โอ้ แมปไม่โหลดอีก โอเคครับ เจอทางขึ้นแล้วครับ มามามา กล่องอยู่ไหนวะ เอ้า เป็นเหี้ยอะไรขึ้นไม่ได้ เอ้า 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 เฮ้ย เดี๋ยวฟักไม่ใช่แล้ว เฮ้ย บอกผมทีเป็นอะไรทำไมขึ้นไม่ได้ อะไรอะ น้ำที่นี่มันดูดตีนเหรอ อะไรวะ ไม่ใช่ละทำไมขึ้นไม่ได้ เดี๋ยว หรือเน็ตผมกาก ขึ้นบกไม่ได้มันใช่เรื่องไหม กดย่องอยู่เหรอ บ้าบอ ขึ้นไม่ได้จริงจัง เอ้าชิบหายแล้วไง สรุปกูใช้ชีวิตได้แต่ในน้ำใช่ไหม นี่ไง เราลองมาขึ้นใบบัวกัน <laughs> เราลองมาขึ้นใบบัวกัน เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย ใบบัวขึ้นได้ แต่มี player มาหาเรา มี player มาหาเราครับ เราต้องขึ้นบกให้ได้แล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย เราต้องขึ้นบกให้ได้ มี player มาหาเราชิบหายแล้วทำไมขึ้นบกไม่ได้เนี่ย มันเกิดเรื่องบ้าบออะไรขึ้น ชิบหายแล้วมันยิงไล่หลังมาเรื่อยๆด้วย <laughs> ชิบหายแล้ว โอ้โห เราจะไม่หยุดถอยหลัง เราจะไม่แบบอะไรแม้แต่นิดเดียว โอเคครับ อือหือ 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 ชิบหายแล้ว แล้วอะไรอะทำไมมันขึ้นบกไม่ได้ อะไรมันขึ้นบกไม่ได้ คืออะไรวะ ทำไม คือจะจะขึ้นบกนี่ต้องมีทริคด้วยเหรอ อย่านะ ยังตามกูมาอีก ทำอะไรให้ เดี๋ยว ใบบัวขึ้นได้ใช่ไหม เดี๋ยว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  อ่ะ อ้าว อ่ะ ใบบัวขึ้นได้ โอ้โห ธนู ชัดเจนไหมว่าเฉียด อืม อ่ะ เฮ้ย ขึ้นบกได้เว้ย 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 อืม ไม่เคย so happy กับการขึ้นบกมาก่อน แต่แบบไม่โหลดผมก็จะหนีไปทางไหนล่ะ ชิบหายละ ผมตายแน่เลย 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 ไป กูลงน้ำต่อ ชิบหายแล้วลงน้ำมาทำไมเนี่ย กูจะตายเพราะลงน้ำเนี่ยแหละ คือกูทำอะไรให้ ถามแค่นั้นเลย <laughs> กูไปทำอะไรให้ ชิบหายแล้วโดดลงน้ำต่ออ่ะ อ่ะ ถ้ามึงจะไล่จับออกกูจบเกมก็แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่เลย แล้วแต่เลย ยังจะจองเวรกูอีก โดนไปหนึ่งดอก เลือดเหลือแค่นี้ ไม่ กูจะ แบบไม่ อืม <laughs> ไอสัตว์ข้างๆกูมีอะไรเนี่ยกูจะรู้ไหม อ้าวแน่ เลิกตามกูยังอ่ะ <laughs> เลิกตามกูยังแค่นั้นแหละ คือ คือถ้าจะ คือถ้ากูหนีขนาดเนี้ยปล่อยกูรอดเถอะนะถือเป็นแบบความเมตตา มันไม่มาแล้วครับโอ้โหตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวซัดเนื้อก่อนเลย กินต่อเลยพี่ non stop อย่าหยุดอย่าหยุด please ไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อน <laughs> โอ้ย เอากางเกงทองไป อาวุธไม่มีครับอาวุธไม่มีตอนนี้ ได้เวลา หาของ อืม ทิ้งให้ขึ้นได้นะสัตว์ <laughs> เฮ้ยเอา อืมอืม อืมอืมอืมทางน้ำมาทำไมวะ ลงมาอยู่ใต้น้ำเพื่อความปลอดภัยปลอดภัยแน่ปะกูจะจมน้ำตาย โอเคไปต่อครับ อ้าวอะไรเนี่ย ตรงนู้นมีกล่องครับ ตรงนู้นมีกล่อง Do you want to kill me เดี๋ยวเดี๋ยว Do you want to kill me แปลว่าอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวมันฟังดูแปลกๆโอเค เดี๋ยวต่อต่อต่อ กูขึ้นบกไม่ได้อีกแล้วอะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ ทำไมขึ้นบกไม่ได้ผมติดสถานะอะไรของหนักเหรอ เกี่ยวอ่ะ คืออะไรวะ ขึ้นบกไม่ได้คืออะไรอ่ะ โอ้โหแล้วแล้วเดธแมทแล้วกูไม่มีของ ชิบหายไว้ปวกแล้ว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 วิ่งดิ ฆ่ากันไปนะจ๊ะทุกคน เราจะขอไม่มีส่วนยุ่งเกี่ยว อุ้ยเหลือ two player กูกับมัน กูกับมันซึ่งกูมีแค่เนื้อโง่ๆในมือ แล้วกูก็ทำได้แค่วิ่งวนมันก็ต้องเอาดาบเฉาะกูตายนั่นไง <laughs> อะไรวะครับ ทำไมขึ้นบกมาได้ อือหือ ตาย อย่างน้อยก็น่าจะมีอาวุธให้กูสู้ซะหน่อย It's so too late มาก โอเคนะฮะ <laughs> อุดเด้งโอเคครับสำหรับวันนี้ฮะก็อ่ะ ขอถ่ายแต่เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันโอเคนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาดึกแล้วนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เออพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปเรียนพิเศษแล้วครับตามที่บอกไปตามคลิปที่แล้วนะฮะโอเค ก็อันนี้ก็มาถ่ายกันไว้ให้ดูเล่นๆนะครับโอเคก็ระหว่างนี้ก็ดูคลิปพวกนี้รอไปก่อนนะครับโอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงแค่นี้นะครับเด้งอีกแล้วโอ้สวัสดีครับ